สวัสดีครับ ผมสุรซ่านะครับคอรัมนิสปอร์ตพูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันพฤหัสบดีที่ ห้า ธันวาคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ยังเข้มข้นน่าติดตามเยอะเหมือนเช่นเดิมนะครับในส่วนของคลิปวิเคราะห์วันนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่ สอง คู่นะครับในฟุตบอลลีกใหญ่ยุโรปและลีกรองรวมถึงแนะนำฟุตบอลหญิงกันเยอะอีกหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club สามารถเข้ามาในกลุ่มนะครับได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมระหว่าง Fulham เปิดบ้านพบไบรตันภาพรวมทั้งสองทีมถือว่าทำผลงานยอดเยี่ยมเกินคาดนะครับแต่ช่วงหลัง Fulham เริ่มที่จะแผ่วลงไปนะครับและสภาพทีมวันนี้มีปัญหาพอสมควรนะครับพวกเขาจะช่วยใช้งานทอมเครนี่กับ ซาชารูคิดที่ติดโทษแบนนะครับรวมถึงกองหลังตัวเก่งอย่างโยอาคิมแอนเดอร์เซนก็ยังบาดเจ็บนะครับตรงนี้ครับผมมองว่าทำให้แดนกลางกับแผงหลังอ่อนยวบลงไปนะครับและช่วงหลังเกมรุกไม่ดุดันเหมือนเดิมวันนี้รับมือกับทางไบรตันนะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าภาพรวมภายใต้การคุมทีมของกุนซือฟาเบียนเฮือเซเรอร์พวกเขามีความลงตัวมากกว่านะครับและตอนนี้แนวรุกเนี่ยกลับมาครบองค์จัดเต็มนะครับประกอบไปด้วยยาคูบ้ามินเตคาโอรุมิโตมะและชูเอาเปโดคอยปั้นเกมนะครับหน้าเป้าวางแดนนี่เวลเปนะครับซึ่งการเข้าทำดุดันหลากหลายนะครับและช่วงหลังการยืนระยะก็ไม่เป็นรองนะครับรวมถึงเรื่องของสภาพร่างกายที่สดพอมากกว่าเพราะพักได้เต็มที่มากกว่าเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้ Fulham นะครับข่มบางๆเชียร์สองหน้าของทางไบรตันนะครับเชื่อว่าอย่างน้อยจะไม่แพ้กลับออกมาเชียร์ไบรตันนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลลีกรองเฟิร์สลีกบัลแกเรียนะครับเป็นเกมระหว่างสลาเวียโซเฟียเปิดบ้านพบเฮบาทั้งสองทีมอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยสู้ดีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในแง่ของศักยภาพสลาเวียโซเฟียดูดีกว่าพอสมควรนะครับแล้วก็ผลงานทรงบอลวางใจได้มากกว่าวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับเจอกับทางเฮบาซึ่งตอนนี้แย่หนักออกทะเลหล่นไปเป็นบวยนะครับแล้วก็ดูแล้วเข็นไม่ขึ้นเกมรุกก็ฝืดเกมรับก็แย่เพราะฉะนั้นคู่นี้ดูแล้วบทกันไปมาถึงเวลาเจ้าถิ่นที่จะสามารถคืนความมั่นใจด้วยการอัดเอาชนะได้เชียร์สลาเวียโซเฟียนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอล ยิงกันเยอะผมแนะนำหนึ่งคู่นะครับในศึกกับบุนเดสลีกาเช็คเป็นเกมระหว่างบานิกออสตาวาเปิดบ้านพบกับสลาเวียปาร์คบานิกเป็นทีมที่เกมรุกดีเกมรับก็แย่นะครับวันนี้เจอกับทางทีมใหญ่อย่างสลาเวียปาร์คซึ่งเกมรุกดุดันกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคู่นี้ภายใต้รูปเกมที่เปิดแรกกันผมมองว่าจะยิงรวมกันถึงสามประตูได้ตามที่ต้องการเชียร์ยิงกันเยอะคู่ระหว่างบานิกพบสลาเวียปาร์คนะครับวันนี้ครับสามคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลลีกยุโรปนะครับเชียร์ไบรตันเชียร์สลาเวียโซเฟียและยิงกันเยอะคู่ระหว่างบานิกพบสลาเวียปรากนะครับทิ้งท้ายนี้ทุกท่านเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขนะครับเฮงๆว่ารวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ